สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ประกาศเตือนภัยฉบับที่ห้าฝนถล่มหนักมากสิบสองจังหวัด วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยาเผยแพร่พยากรณ์อากาศเตือนภัยฝนตกหนักบริเวณภาคใต้กว่า สิบสอง จังหวัดด้วยกันเป็นประกาศเตือนภัยฉบับที่ห้าขอให้ประชาชนระวังผลกระทบอาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันได้ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฝนตกหนักถึงหนักมากและคลื่นลมแรงบริเวณภาคใต้มีผลกระทบถึงวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฉบับที่ห้าลงวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำความกดอากาศต่ำกำลังแรงปกคลุมภาคใต้ตอนกลางคาดว่าจะเคลื่อนลงทะเลอันดามันในวันพรุ่งนี้ สิบสี่ พฤศจิกายน หกสิบสี่ ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังแรงทำให้มีฝนตกหนักมากหลายพื้นที่บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชระนองพังงาและกระบี่ก็มีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดพัทลุงสงขลาภูเก็ตตรังและสตูลขอให้ประชาชนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยในภาคใต้ควรระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังแรงโดยอ่าวไทยมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรทะเลอันดามันมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออกระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่พัดเข้าหาฝั่งชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จึงขอให้ติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและสามารถติดตามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือที่ ศูนย์ สอง สาม เก้า เก้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง ถึง หนึ่ง สาม และ หนึ่ง หนึ่ง แปด สอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงประกาศณวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบเอ็ด นาฬิกากรมอุตุนิยมวิทยาจะออกประกาศฉบับต่อไปในวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบเจ็ด นาฬิกาณัฐพล ณัฐสมบูรณ์อธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณครับ